พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอนะคะเป็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยนะคะเป็นหนุ่มขับรถส่งอาหารค่ะเขาเห็นเอ่อเป็นรถส่งผู้ป่วยนะคะในกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็รีบนำทางเลยนะคะให้ไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ ผู้ใช้ TikTok รายนี้ได้โพสต์คลิปนะคะพร้อมกับข้อความระบุว่าขอบคุณพี่ แกร็บ คนนี้มากครับที่ช่วยเปิดทางใจพี่หล่อมากซึ่งจากคลิปนี้นะคะจะเห็นว่าตลอดเส้นทางพนักงานคนนี้ก็จะคอยโบกให้สัญญาณเป็นระยะระยะแล้วก็ขี่นำแล้วก็คอยโบกรถด้านหน้าให้ขับหลบรถฉุกเฉินด้วยนะคะคุณผู้ชม ทำให้ชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามาแสดงความขอบคุณแล้วก็ชื่นชมพี่พนักงานรายนี้ที่ได้ช่วยเหลือส่งผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยขณะที่ชาวเน็ตบางคนนะคะก็มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าพนักงานขับรายนี้เป็นอาสากู้ภัยด้วยเลยทำให้รู้วิธีการขับขี่รถนำทางแล้วก็วิธีการให้สัญญาณแบบนี้นะคะ
อื ม
อืม นี่
เออก็ถึงว่า
ใจพี่หล่อมากค่ะ
ดูจากคลิปแล้วว่าทำไมพี่เขาคล่องจังนะ
ค่ะ
รู้ว่าจะต้องซอกแซกซิกแซกไปทางไหนต้อง
อืม
อ่า
เอ่อแจ้ง
ค่ะ
รถคันอื่นๆยังไงนะฮะเออเป็น
ค่ะ
เป็นกู้เป็นกู้ภัยมาก่อน
อาสาด้วยนี่เอง ค่ะ
แต่เนี่ยนี่คืออาชีพหลักนะกู้ภัยเขาเขาทำด้วยความสมัครใจ
ค่ะ
อาสาสมัครจิต
อืม
ไม่มีเงินรองมารองรับ
อาสา ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโอ้เยี่ยมฮะ
น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ